สวัสดีค่ะ มาทำตำแครอทตำมะเขือเทศกันนะคะ ไม่มีมะละกอค่ะ เลยหาของที่มีมาทำค่ะ กุ้งแห้งก็ไม่มี แต่ก็ใช้เบค่อนทอดกรอบๆค่ะ ทดแทนเอาค่ะ เดี๋ยวตำพริกกับกระเทียมก่อนนะคะ เรียบร้อย แล้วก็ใส่มะนาว น้ำปลา น้ำตาลปี๊บหน่อยหนึ่งนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ครกเล็กค่ะ ต้องใช้วิธีราดเอาค่ะ แล้วก็มาคลุกเคล้ากันนะคะ สับๆมะเขือเทศ แครอทก็สับๆค่ะ ให้เป็นชิ้น คล้ายๆมะละกอจำลองเอาก่อน แล้วก็ใส่มะเขือไม่ใช่มะเขือ ถั่วลิสงคั่วหอมๆนะคะ น่ากินไหมคะ ใส่น้ำปลาอีกนิดหนึ่ง อร่อยแซ่บมากมายค่ะ มากินกันนะคะ